สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มาพ้อกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ เอา มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ย นี่โน่ โน่
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังลูก
กี้กำลังม้างสแนร์ออก เสร็จแล้วก็จูนใหม่ครับ
ม้างเฮ็ดหยัง
จูนใหม่ครับ เอาซาวด์ใหม่ครับ
โอ้ มันเป็นหยังซาวด์เก่าอะ
เช็ดซื่อๆ ครับ
โอ้ จูนสแนร์ใหม่ครับ
ฝุ่นมันหลายก็เลยเช็ดข้างในออกครับ
เออ ก็ดูแลมัน ทำความสะอาดมันตั๊ว อุปกรณ์ พ่อให้รับผิดชอบแล้วก็ต้องดูแลตั๊ว ครับ ตอนนี้กับสกูตเตอร์น้อยคู่ใจน้องนีน่า หมู่โตกลองหมู่นั้นบ่เอามาเฮ็ดบ่ พวกดัมพวกทอมพวกหยัง
โอ้
ทีมงานโอเคไป ทีมงานนักดนตรี
เขาซ้อมพรุ่งนี้ครับ
เต็มทีมเลยแม่นบ่
แม่นครับ
เออ บ่ใส่แสบ่ เอาแสมาดู โอ้ อุปกรณ์อยู่ไสแน่ อุปกรณ์ลูก ฮะ อุปกรณ์
ทางในเบิดครับ
มื้ออื่นมาก็เจ้าของจัดแจงเด้อ จัดเตรียมระบบให้ไว้ท่า เวลานักดนตรีเพิ่นมาก็สิให้มาเอาจัดเซตดีๆ จัดเรียงเซตตรงซ้อมแล้วก็ด้านข้างให้มันมีช่องว่าง ให้คนเดินนำ แล้วก็เพื่อศิลปินนักแสดง พ่อให้เฮ็ดเลย ให้ดูแล พออากาพ่อไปเฮ็ดงานอันอื่น มาแล้วครับ อินดี้นีโน่ครับ ทายาทลำเพลิน กำลังเซตสแนร์ เอา ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ของมื้อนี้ก็อยู่บริเวณบ้านพักของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ สถานที่ครับ รถรา มันครบเบิดซุอย่างไปอุปกรณ์บัดนี้
ครบแล้วครับ
สมบูรณ์แบบแล้วแม่นบ่
สมบูรณ์แบบแล้ว
บัดนี้อัน นักดนตรีหรืออุปกรณ์ดนตรีไปล่ะ นักดนตรีก็ลงตัว
ครบทุกชิ้นครับ โอ้ฟังเสียงบ่
มันต้องเป็นเศร้าสดเศร้าสะแหน่มันต้องนี่ล่ะออกให้มันทนนี่เวลามัน บ่ต้องโป่งเกินไป บ่ต้องให้มันมองให้มันโตโตลงไปเวลามี
ครับ มันถึงเอฟเฟกต์มันจะม่วนเองครับ มันถึง reverb มันจะ คือ
มันยังห่าวเวลา หาเวที โอ้ ใส่เสียงกลางตู้ไม่เจอ
โต๊ะโต๊ะเลยครับง่ายๆเลยครับ
ก็อย่าดังไกลแล้ว15 กิโลนี่ได้ยินเบิดแล้วนี่ โอ้ ได้ยินดังไกลเด่น
พักเลยครับเศร้านี่
ใช่ล่ะ โอทุน เอาพี่เอกบาทนี่นี่ <laughs> ให้โอทุนตีชมดูเป็นยังไงเสียง
อะไรครับ
เอาเบิ่งน้ำลูกดู
เอา
<laughs> นี่ครับ
โอ้ของไม่บ่
ฟังไว้
เก่าออกมาเช็ดเสือบ
อ๋อ
ฟังเศร้าเนี่ยตีฟังเศร้าให้โอทุนฟังดู โอ้
โอ้ เยี่ยม
มากหลาย <laughs> บัดนี้หน้ากระเดื่องนั่นที่ว่าขาดเปลี่ยนไป
แน่น
ถ้าเด็กเอาอยู่101 เลยครับ
ตัวใดเปลี่ยน
โอ
เอาตัวใดขาด้
หน้ากระเดื่องขาดไหม
คือเรื่อง
กระเดื่องครับ
เอา
เบิ่งได้
มันเริ่มแตกแล้วแต่มันยังใช้งานได้ใครอยู่บนหลอดเหมือนครับ บ่มีรถแปลวครับ
เอ้าคือบ่บอกลุงไผเอามาให้
เออคือบอก
งานนี้ก็ได้ครับแต่ว่าท่านได้แตกมันซ่อมได้อยู่ครับ
มันสองชั้นเด้
มันสองชั้นแต่มันแตกไปแล้วชั้นหนึ่งมันยังมันเหลืออีกชั้นหนึ่ง
ใส่เสียงกลางไม้ก็อย่าโจ้โอ้ ก็อย่าหาวดีเนาะ เอา
อืม
โอ้ เอา
โอเค
ไป เอาพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งลูกชายนะครับอินดี้นีโน่ จูนสแนปใหม่ เอาพ่อทุนลูกๆมาหลายคนแล้วตัว
ครับผมมาแล้ว
ใช่ล่ะ นี่บ่
พร้อมแล้ว
โอ้พร้อมแล้วบ่
นั่นแหละ
โอเค นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิพา เดินทางไป นะครับใส่ไก่ใส่เสียง เอาผู้ใดแน่มานี่ เอา ลูกๆผู้ใดแน่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น้องบาสธีรนัย หนูบนสุวิมล อิงอาย นะครับอัญชรี แล้วก็น้องเติ้ล มาแล้วครับมาแล้วสีผ้าไป เขาห้องอัดครับตอนนี้ก่อน นะครับ ทีมงานใช่ล่ะ เอาน้องน้ำ จ้า โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว ครับพี่น้อง พร้อมแล้ว เอาเตรียมตัวเด้อเดี๋ยวพ่อนะครับประมาณ อีกแป๊บนึงสิพาเดินทางแล้วจะได้เอารถ เตรียมความพร้อมตัว
หืม
เดินทาง
รถตู้ไปบ่
ก็เจ้าก็บริหารอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวผมจะไปกับลูกๆเบิ่งแย่งกัน
แม่นผมอยู่นี่แหละ เอารถตู้ไป
ครับ
เบิดบ่
ก็สิเบิดอยู่
เบิดอยู่เอารถคันนี้ไปกัน
เบิดอยู่
ถามลูกอีเห็นแน่ดู
อีไปแล้วอีไปรัดอยู่พุ่นอ่ะอีไปรัดอยู่พุ่น
แล้วบอก
นี่เบิดแต่บ่ เบิดแต่บ่
เออไง เดี๋ยวไปหา
เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง FC แฟนครับ ที่เข้ามาชมบรรยากาศ ในคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ นะครับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพี่น้องที่ให้การติดตามถือว่าบรรยากาศมื้อนี้นะครับเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ก่อนวันทำการแสดงนะครับบ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันที่16ครับบ่ว่าสิเป็นนะครับมื้อเปิดฤดูกาลของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในวันที่19 28 29นะครับ มกราคม2565ที่ถึงนี้ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณ นะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาติดตามครับ อยู่ในบรรยากาศในคลิปนี้ นะครับสถานที่บริเวณ บรรยากาศดีครับอากาศเย็นสบายปลอดโปร่งโล่งแจ้ง เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กับคงเชียวสำนีครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ เตรียมไปไทยเฮา
สิไปแล้วตอนนี้ล่ะอาจารย์
ครับเด็กน้อยมาครบไป
ครับมาครบแล้ว
ครับ
เอาพร้อมเดินทางเนาะ
ครับผม
ครับเตรียมตัวตัว
ครับ
กับอาจารย์ก็มาแล้วครับ เตรียมตัวที่ออกเดินทางกันแล้วขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณขอบคุณได้พี่น้องเอ้ยผู้ให้การแจกผมมากกันไหนนะครับพี่น้อง คือว่าอะไรเนาะพ่อแต่ข้าก็เดี๋ยวโอ้ยขอบคุณขอบคุณใช้เงินให้มันก่อนหนีเนาะล่ะเอ้ย อันเอาเพลงนั่นไหนก่อนเนี่ยเอา อันเพลงอันนั้นไหมอัน ยังก็อันคนตาบอดผู้ร้องดีๆได้ไหม อันยังก็คืออัน ลูกทุ่งพระเนจรอย่างเงี้ย เกิดมาเป็นวันนี้พกพระเนจรนะ เพลงจังๆนะฟัง น้าตาบอดนะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ายังมาท่ามือว่าเนี่ยโป้คิ้วเดียว โอ้ยเนาะ
โอ้ยน่าเอาใบ500ให้พี่แอดดี้เลยเหรอ
ฮะยังหาอะไรติ๋วได้เลยล่ะ โอ้ยเนาะไม่เจ็บ โอ้ยก็อยู่เหรียญบาทพี่น้องว่ามันก้อนหิน โอ้ยเนาะ น้องเอ้ย กดจ้า วันนี้พบพระเนจรแม่ของอันคาราบาวจ้ะ คาราบาวคาราบาว นักอันยังก่อน ยัง อันนักรบพระเนจรนี่ว่าอะไรก่อนวันนี้พบพระเนจรนะ อันเพลงสุดท้ายนะพระนี้พบพระเนจรได้พี่น้องนะ ยังก่อนคิดว่าอะไรจ้าจ้า โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง ได้ละกินมาไปกันนะ